ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอธาตุพนม ผมกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ ผมนึกได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผม คือวันที่ 32 มกราคม ผมก็เลยอยากแวะทำบุญ ผมมาถึงที่นี่ก็เย็นพอสมควร ตอนนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเย็นแล้ว ผมก็เริ่มรู้สึกหิว อย่างนี้ร้านขายขนมบ่ กาละแม 100 โอ้ แขวแมงกินบ่ได้ ห้ามจำหน่ายวัดภายในสินค้าทุกชนิด เบิ่งทรงแล้วบ่มีแนวกินดอกมื้อนี้ ผมเดินเข้าตรงระเบียงคดด้านข้าง เพื่อเข้าไปนมัสการพระธาตุ เดินเข้ามาข้างในไร้ผู้คน เพราะว่าเย็นมากแล้ว โอ้ สาธุ ผมพบกับตู้ทำบุญอัจฉริยะ ติด QR code ไว้นำ สแกนง่ายได้บุญ ผมรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวมาก ดูบรรยากาศแล้ว แต่ผมก็ยังอยากพบปะผู้คนอยู่บ้าง สวัสดีครับ บ่ปาก อิหยังนี่ บักนาวบ่ โอ้ บ่แม่นบักนาว น้ำมันพืชเติมตะเกียง ตะเกียงไฟลุกบึ้มบึ้ม มียักษ์บ่นี่ ผมเดินออกมาข้างนอกเพื่อพบปะผู้คน ในที่สุดผมก็เจอคนสองคน โอ้ คนเพิ่นอยู่ฝั่งทางพี้ เข้าบ่ถืกทาง สมมุติว่าผมเดินเข้ามาใหม่ นี่ เข้าด้านหน้า เจอองค์พระธาตุสวยงาม สาธุ ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ แข้วคือขาวดีแท้ อันนี้เขียวบาดนี้ นี่สงสัยใช้ยาสีฟันใกล้ชิด ผมเดินหาพระประจำวันเกิดของผม ผมเกิดวันเสาร์ เจอแล้ว นี่เบิ่ง บ่แม่น อันนี้เสาไฟ นี่พระประจำวันเสาร์ พระนาคปก สาธุ ตัวหยังนี่ ใครรู้ว่าเป็นตัวอะไร คอมเมนต์บอกผมด้วย สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี่ไม่ใช่บาตรธรรมดา แต่มันคือบาตร โอ้ ใหญ่คักว่ะ งามเนาะ ผมขออนุญาตไหว้พระสักครู่ นี่ไหว้ตามนี่เลยเด้อ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมา ก็จะไม่เคยมา ผมเองก็ไม่ได้เข้าวัดมานานมากแล้ว นอกจากไปดูหมอลำ ครั้งนี้ผมจึงถือโอกาสเดินทักษิณาวัตรตามขนบธรรมเนียมประเพณีและคติความเชื่อสักสามรอบ ระหว่างทางผมได้เจอคติสอนใจหลายอย่าง ตาบอดคลำช้าง ไปคลำมันเฮ็ดหยังล่ะ มันสิถืกบ่เด้ บ่พากันเบิ่งข่าวบ่ พ่อใหญ่นี่คือนั่งมอแท้ ตกช้างได้แหม อย่ากลิ้งครกขึ้นภูเขา มันเหนื่อย เอ้า เทื่อเพิ่นอยากตำบักหุ่งหั้นเด้ มีหยังอีก ไม่เห็นกระรอกยาอีหยังว่าอ่านบ่ทัน โตข้างเดียว แม่นหยังโตข้างเดียว แล้วเป็นอัมพฤกษ์บ่ ผมสนใจแต่สุภาษิต จนผมลืมนับว่าผมเดินกี่รอบแล้ว สี่บ่หรือห้า ว่าสิเดินสาม เดินไกลซ้ำ ไม่เป็นไร ผมแถมให้ เกิบคืองามแท้วะ อดใจไว้ก่อน อยู่ในวัดมันสิบาป ให้ทายว่านี่คือตัวอะไร มันคืออิหยังวะ ลิง เบิ่งไว้เด้อ ไผเกิดปีวอก หน้าคือกันคัก อันนี้อิหยังเอ้า หมา หมาใส่ฮอดข้องแขน และนี่คือบรรยากาศโดยรวมของวัดนะครับ สำหรับคนที่มาแล้ว ก็จะเคยมา ผมเดินออกมาข้างนอกเพื่อหาอาหาร มีหยังกินแน่อยู่นี่ ผมได้พบกับเสีย อู้ เสียหุ่นดีคักวะ เฮ็ดจั่งใดนี่ IF เอาบ่ ผมเห็นเสียแล้วผมรู้สึกหิวข้าวมาก ผมเลยไปซื้อลอตเตอรี่ ผมซื้อลอตเตอรี่จำนวนหนึ่งใบ แล้วเดินไปที่ร้านขายข้าวจี่ ข้าวจี่ขายหยังครับ บ่ปาก เอาเฮีย เอาข้าวจี่ก้อนหนึ่งครับ หลังจากกินข้าวจี่อิ่มแล้ว ผมก็เดินทางต่อ แล้วผมก็หลงทาง จนมาพบกับแม่น้ำโขง แม่นหยังนี่ ถนนคนลม โอ้ กินลมชมวิว แอทธาตุพนมว่าซั่น ไปเบิ่งดู ที่นี่ก็มีอาหารการกินสตรีทฟู้ด ร้านอาหารมานั่งพักผ่อนชมวิวยามเย็น แล้วผมก็ไปเห็นสิ่งหนึ่งมันดึงดูดผมมาก จนผมต้องข้ามถนนไปดูใกล้ๆ ว่ามันคืออะไร นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ แซ่บคัก